สวัสดีครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผม เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อนานมากแล้ว ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น มันยังทำให้ผมสะเทือนใจ รวมทั้งรู้สึกผิด แล้วก็เป็นตราบาป ติดตัวผมมาถึงทุกวันนี้ เอาเป็นว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ย้อนกลับไปในตอนนั้น เมื่อประมาณสัก30กว่าปีก่อน ตอนที่ผมอายุ20ต้นๆสมัยที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ ผมเคยอยู่ในคณะตลก เป็นคณะตลกที่เคยดังคณะหนึ่ง ในตำแหน่งเด็กยกของ คอยดูแลเครื่องเสียง แล้วก็หาข้าวหาน้ำให้กับพี่ๆในคณะกิน ซึ่งในตอนนั้น หลังจากที่อยู่ไปได้ไม่นาน ด้วยความที่ผมเป็นคนเฮฮา ผมก็เลยเริ่มสนิทกับพี่ๆ แล้วก็ชอบพูดคุยเล่นต่อมุกกับเขา เพื่อเป็นการสร้างเสียงหัวเราะเฮฮา แล้วก็คลายเครียดให้กับตัวเอง และก็นั่นแหละครับ หลังจากที่ผมทำไป แบบไม่รู้ตัวเอง ก็ปรากฏว่า มีพี่ที่เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง ได้พูดกับผมว่า ผมดูท่าจะมีแวว น่าจะพอขึ้นเวทีได้ แล้วก็เล่นได้อย่างไม่เคอะเขิน แต่เขาจะขอดูอีกสักพัก แล้วถ้าหากว่ามีโอกาส หรือว่าวันไหนที่คนไม่ครบ เขาจะลองให้ผมขึ้นไปเล่น เพื่อจะได้เป็นดาวรุ่งดังขึ้นมา ตอนนั้นผมก็ดีใจมาก แต่ก็ไม่ได้หวังอะไรมากครับ เพราะทุกคนค่อนข้างมีชื่อเสียง แล้วก็ค่อนข้างเก่งกันหมด ซึ่งผมก็หวังแต่เพียงว่า ผมอยากจะลองขึ้นไปแจมสักครั้งหนึ่ง ได้ขึ้นไปเจอหน้ากับคนดู พอให้ได้ค่าตัวสักหน่อย ผมก็ดีใจมากแล้ว หลังจากวันนั้น เวลาก็ผ่านไปช่วงหนึ่ง มันก็มีอยู่วันหนึ่งครับ ที่เป็นวันหยุด เป็นวันที่คณะไม่ได้รับงาน แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในวันนั้น มีพี่โทรเข้ามาที่เบอร์ห้อง แล้วก็บอกกับผมว่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้า มีงานต้องไปต่างจังหวัด แต่งานนี้เป็นงานเล็กๆ พี่ก็เลยรับซ้อนกับคณะใหญ่ เพราะเจ้าภาพมีงบไม่มาก และสิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดครับ คือเขาได้บอกกับผมว่า เดี๋ยวงานเล็กงานนี้ เขาจะลองให้ผมขึ้นไปเล่น เดี๋ยวให้พี่อีกคนหนึ่งประกบ ซึ่งก็เป็นพี่ที่มีชื่อเสียงเหมือนกัน แล้วถ้าหากว่าผมพอจะเล่นได้ เดี๋ยวเขาจะช่วยปั้นผม แล้วจะให้มาอยู่ประจำ เป็นตลกในคณะอีกคนหนึ่ง โห ขอบคุณมากนะครับพี่ ที่ลองให้โอกาสผม ผมโคตรดีใจเลย ผมจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังเลย เออ มีมุกอะไรก็ลองซ้อมดู หรือจะลองเข้ามาคุยกับพี่ที่บ้านก็ได้ เล่นเหมือนที่เล่นในวงเล่านั่นแหละ เหมือนที่เองชอบแกล้งพี่ๆนั่นแหละ วันนั้นหลังจากที่ผมคุยกับเขา ผมก็ดีใจมากครับ คิดว่าโอกาสของตัวเองมาถึงแล้ว แล้วจะต้องคว้าเอาไว้ให้ได้ ทำให้ในช่วงนั้น ด้วยความดีใจ ผมก็นอนแทบไม่หลับเลย จนถึงช่วงประมาณ 2-3 วัน ก่อนที่จะต้องเดินทางไปเล่น เดินทางออกไปที่ต่างจังหวัด ก็ปรากฏว่า แม่โทรเข้ามาหาผม และทันทีที่ผมบอก แม่ก็พูดสวนกลับมาเลยครับ โดยที่แม่บอกกับผมว่า มึงห้ามไปเลยนะ 2-3 วันนี้ มึงห้ามออกไปไหนเลย มึงห้ามออกไปไหนทั้งนั้น มึงต้องอยู่แต่ห้อง ข้าวก็สั่งขึ้นมากินเอา ถ้าไม่มีเงินใช้ ก็ไปหายืมคนอื่นมาก่อน เดี๋ยวถ้าแม่มี แม่จะส่งไปใช้คืนให้ ทันทีที่ได้ยินแบบนั้น ผมงงเลยครับ ไม่เข้าใจว่าแม่หมายถึงอะไร แล้วจะมาห้ามผมทำไม เพราะผมเพิ่งมีโอกาสจะมีชื่อเสียง เพิ่งมีโอกาสที่จะได้หาเงิน แล้วก็มีโอกาสจะมีชีวิตดีมากกว่าเดิม แต่ทำไมแม่ถึงห้าม แล้วก็สั่งอย่างเด็ดขาด ไม่ยอมให้ผมเดินทางไป ผมเลยถามเลยครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น มีปัญหาอะไรกันแน่ ซึ่งสิ่งที่แม่บอกครับ แม่บอกว่าแม่ไม่รู้เหมือนกัน แต่ยายของผมเป็นคนบอกมา ยายเป็นคนสั่งห้ามผม ว่าไม่ให้ไปอย่างเด็ดขาด ซึ่งผมก็งง แล้วก็หงุดหงิดมาก ว่ายายเกี่ยวอะไร ทำไมถึงมาขัดผม แล้วทำไมแม่ถึงต้องฟังยาย เพราะยายก็แก่มากแล้ว น่าจะอายุเกิน90กว่า เดินก็ยังเดินแทบไม่ได้ กินก็กินได้แต่น้ำน้ำ แต่ยังมาพูดอะไรเลอะเทอะ มาพูดอะไรแบบไม่มีเหตุผล แต่ก็ต้องยอมรับเลยครับ ว่าเมื่อตอนที่ผมเด็กๆยายแกค่อนข้างรักผมมาก แล้วผมก็สนิทกับยายมาก แต่ด้วยความที่บ้านจน แม่ไม่มีเงินให้ผมเรียน ทำให้ตอนที่ผมอายุ 15-16 ผมก็เลยต้องออกจากบ้านมา หางานทำตามโรงงาน ก่อนจะย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ ก็เลยทำให้ผมเริ่มที่จะห่างๆกับแก แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง ที่ผมรู้สึกไม่ชอบ แล้วก็รู้สึกแปลกอย่างบอกไม่ถูก ก็คือว่ายายของผม แกเคยเป็นร่างทรง เคยรับร่าง หรือรับขันอะไรบางอย่าง ที่ผมก็เรียกไม่ถูก แล้วอาชีพของยายก็คือ คอยรับเงินจากชาวบ้าน เรียกเงินจากชาวบ้านที่เดือดร้อน เพื่อแลกกับการช่วยเหลือ เข้าทรงดูดวงให้กับเขา แต่ในช่วงนั้น ยายก็ทำอยู่ได้ไม่นาน เหมือนกับว่าแกถูกกัดกิน จนสติสัมปชัญญะเหลือไม่เต็มร้อย ทำให้หลังจากที่ทำไปไม่นาน ผมกับแม่ก็เลยขนของออกจากบ้าน เอาพวกของของยายไปถวายวัด แล้วก็สั่งให้แกเลิกไป และเมื่อย้อนกลับมาถึงปัจจุบัน ผมก็พูดกับแม่อีกครั้งหนึ่งครับ ว่าผมเพิ่งมีงาน เพิ่งมีโอกาสได้เล่นกับคณะ พี่เขาเพิ่งชวนผมไป แต่แม่ก็บอกอีกครับ ว่าไม่ได้ หัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่ได้ ยังไงมึงก็ห้ามไป ซึ่งหลังจากที่แม่พูดมา ผมก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะแม่ของผมเป็นคนดุ และด้วยความที่อยากให้เรื่องจบ ผมก็เลยรับปากไปว่า ผมจะไม่ไป ผมจะอยู่แต่ห้อง ในช่วง 2-3 วันนี้ หลังจากวันนั้น เมื่อเวลาผ่านไป ผมก็คิดเลยครับ ว่าจะเอายังไงดี อีกทั้งเรื่องของเรื่องก็คือว่า พี่หัวหน้าแกโทรมา confirm โทรมานัดเวลารถตู้ ซึ่งผมก็รับปากแล้วครับ ว่าผมจะไปกับเขา จนในที่สุด วันนั้นก็มาถึงที่ผมเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ แล้วก็ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวตั้งแต่เช้า แล้วผมก็พบว่า แม่ของผมโทรศัพท์เข้ามาในช่วงเวลาประมาณ6 โมง เพื่อจะเช็คว่าผมอยู่ห้องหรือไม่ ซึ่งในสมัยนั้น ก็ต้องบอกเลยครับ ว่าด้วยความที่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ แม่ของผมก็เลย โทรเข้ามาที่โทรศัพท์ภายใน คือมันเช็คง่ายมากเลยครับ เพราะถ้าหากว่าผมไม่รับ นั่นมันก็หมายความว่า ผมไม่อยู่ห้อง แต่ตอนนั้นผมก็ยังรับปาก แล้วก็โกหกแม่ว่านอนอยู่ ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้น จนถึงช่วงเวลาประมาณ7 โมง ผมก็ร้อนรุ่มไปหมด เพราะเวลาที่นัดกับหัวหน้าไว้ คือช่วงเวลาประมาณ8 โมงตรง ที่หน้าตึกตึกหนึ่ง ในเขตย่านรัชดา จนถึงประมาณ7 โมงครึ่ง แม่ของผมก็โทรมาอีก แต่ในคราวนี้เองครับ ผมพูดกับแม่ไปเลยว่า ผมจะไป ยังไงผมก็จะไป ผมอยากไปเล่นกับคณะ ซึ่งแม่ก็ดุเลยครับ แล้วก็ตะคอกกับผมว่า ถ้ามึงไป มึงจะตายวันตายพรุ่ง มึงเลือกชีวิตของมึงเองนะ ว่ามึงอยากให้ชีวิตมึงเป็นอย่างไร แล้วกูก็เตือนมึงแล้ว ถ้ามึงไม่ฟัง แล้วมึงเป็นอะไรไป ชีวิตของมึงกับกู ก็คงจบกันแค่นี้ จนถึง 7:45 ที่ผมนั่งคิด นั่งทบทวน พยายามตรึกตรองทุกสิ่งอย่าง เทียบระหว่างคำพูดลอยๆ กับโอกาสที่มากองอยู่ตรงหน้าที่ถ้าไม่รีบคว้าเอาไว้ ก็ไม่รู้จะไปคว้าไว้ตอนไหนแล้ว และก็นั่นแหละครับ ผมเลยตัดสินใจ พยายามลืมทุกสิ่งอย่าง รีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาทันที เพื่อไปขึ้นรถตู้ ที่นัดกันไว้ที่หน้าตึกตึกหนึ่ง สรุปสุดท้ายในวันนั้น ผมเลือกงาน แล้วก็ละทิ้งคำเตือนของแม่ ซึ่งถ้าถามว่า ผมสบายใจหรือไม่ คือผมไม่สบายใจเลยครับ มีความกังวลในหัวอยู่ตลอด แต่อีกส่วนหนึ่ง ผมก็มีความสุขมาก ที่ได้ไปเล่นเป็นครั้งแรก ซึ่งงานที่ผมไป ก็คืองานวันเกิด ของลูกนักการเมืองท่านหนึ่ง ในเขตภาคอีสานตอนบน และในคืนวันนั้น หลังจากที่ผมขึ้นไปเล่น ผมก็พอเล่นได้ครับ มีคนขำกับผมอยู่หลายครั้งเหมือนกัน ซึ่งผมก็ดีใจมาก จนกระทั่งเล่นเสร็จในวันนั้น ตอนที่ลงจากเวทีมา ผมก็หน้าซีดเลยครับ รู้สึกหายใจไม่ค่อยออก แน่นหน้าอกอย่างบอกไม่ถูก คือน่าจะมาจากความตื่นเต้น ความกดดันหลายๆอย่าง ก็เลยเดินเข้าไปนั่งพัก นั่งดมยาดมอยู่ข้างหลังเวที แล้วในตอนนั้นเอง ก็ปรากฏว่า ผมได้เห็นคุณลุงคนหนึ่ง คือเป็นคุณลุงที่แต่งตัวตามปกติ แล้วก็ค่อนข้างดูดี ซึ่งจากที่ผมเดา ก็น่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง ของลูกนักการเมืองที่เป็นเจ้าภาพ และสิ่งที่ผมเห็นครับ ผมได้เห็นว่า เขาค่อยๆเดินเข้ามา แล้วก็เลี้ยวเข้ามาที่หลังเวที ที่มีผมนั่งอยู่คนเดียว แล้วสิ่งที่เขาทำก็คือ เขาส่งแก้วเครื่องดื่มมาให้ผม พร้อมกับยิ้ม เหมือนกับชื่นชอบ สิ่งที่ผมเพิ่งเล่นไป ทำให้ในตอนนั้น ด้วยความดีใจ และไม่อยากเสียน้ำใจ ผมก็เลยรับมาดื่มไปอึกหนึ่ง ซึ่งจากที่คิดว่า น่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ธรรมดา แต่ก็ปรากฏว่า หลังจากที่ผมดื่มไป ผมไม่รู้เลยครับ ว่ามันเป็นรสชาติของอะไร คือมันแปลก มันรู้สึกขมมาก แล้วก็มีกลิ่นคาว แต่ก็มีกลิ่นของความเป็นแอลกอฮอล์ ซึ่งก็ทำให้ผมกลืนไม่ลง แต่ผมก็พยายามกลืนลงไป พร้อมกับคิดในใจว่า อาจจะเป็นเพราะผมไม่ได้ดื่มนาน ก็เลยตั้งตัวไม่ทัน <laughs> เก่งมาก เก่งมากพ่อหนุ่ม งั้นขออีกอึกหนึ่ง ลุงขออีกอึกหนึ่ง แล้วหลังจากนั้น หลังจากที่ผมดื่มเครื่องดื่มลงไป ผมก็เห็นว่า ลุงแกเริ่มหัวเราะในลำคอ เป็นเสียงหัวเราะออกมาแหบๆ แล้วแกก็พูดขึ้นมาอีกว่า อยากจะให้ผมดื่มอีกสักอึกหนึ่ง และก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่เป็นงานแรก แล้วมาเจอกับญาติผู้ใหญ่ ผมก็ไม่อยากมีปัญหา แม้ว่าจะดื่มค่อนข้างยาก แต่ผมก็กลั้นใจ แล้วก็ดื่มเข้าไปอีกอึกหนึ่ง แล้วในตอนนั้นเอง หลังจากที่ผมดื่มลงไปอีก ผมก็เห็นว่าลุงเขายิ้ม แล้วก็เอามือมาลูบหลังผม ซึ่งผมก็คิดแล้วครับ ว่ามันแปลกมากๆแต่ก็พยายามไม่สนใจ แล้วก็ยิ้มตอบให้กับเขา แต่คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมเห็นหลังจากนั้น นั่นก็คือว่า ผมเห็นลุงคนแก่คนนั้น แกเดินตรงออกไปด้านหลังเวที หรือถ้าพูดให้ชัดๆก็คือว่า ถ้าสมมติเวทีหันไปทางทิศเหนือ ก็คือลุงแกเดินไปทางทิศใต้ คือเดินตรงดิ่งออกไปเลย แล้วก็เดินตรงเข้าไปในป่า ซึ่งน่าจะเป็นป่ายูคา แล้วแกก็เดินหายเข้าไปด้านใน ผมขนลุกเลยครับ คือมันกลับกลายเป็นว่า ลุงคนแก่ที่ผมเจอเมื่อสักครู่ แกอาจจะไม่ใช่คนในงาน ไม่ใช่ญาติผู้ใหญ่ แต่เป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วก็เอาอะไรไม่รู้มาให้ผมกิน ซึ่งมันทำให้ผมขนลุกมาก ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ยังไม่กล้าบอกใคร หลวงขออ้วกก็อ้วกไม่ออก เลยได้แต่พยายามดื่มน้ำเพื่อที่จะได้ปัสสาวะออกมา หลังจากนั้น เมื่อพี่ๆคนอื่นเล่นกันเสร็จ ในช่วงเวลาประมาณ5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืน งานของพวกเราก็เลิก เหลือแต่ดนตรีที่เจ้าภาพหามา พวกเราก็เลยล้างหน้า เปลี่ยนเสื้อผ้า เตรียมจะขึ้นรถตู้กลับ แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในตอนที่ผมจะเดินขึ้นรถ คุณน้าคนขับรถตู้ แกก็ทักผมขึ้นมาว่า แม่ งานแรกก็เล่นซะหน้าซีดเลย เอา นั่นเลือดกำเดาไหลแล้วมั้ง นั่นเลือดกำเดาหรืออะไรนะ ผมงงเลยครับ เมื่อได้ยินแบบนั้น ก็เลยเอามือมาจับจมูก แล้วก็ก้มหน้าลงไปดู แล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า ผมเห็นที่บริเวณเสื้อ ตรงแถวแถวหน้าอก มันมีคราบของหยดเลือด ลักษณะเป็นหยดเลือดเม็ดใหญ่ๆ เปียกชื้นอยู่เต็มหน้าอก ซึ่งผมก็ตกใจมาก ไม่รู้ว่าเลือดมาจากไหน แต่ก็พอรู้สึกได้ว่าที่จมูกมีน้ำซึมๆ ซึ่งก็อาจจะเป็นเลือดของผม ผมก็เลยไปขอน้ำแข็ง เอามาประคบหน้าผาก แล้วก็ขึ้นมานั่งบนรถตู้ ในคืนวันนั้น ผมนั่งอยู่ที่เบาะหลังสุด ติดกับหน้าต่างทางด้านขวา มีที่ว่างตรงกลาง ทางซ้ายสุดมีพี่คนหนึ่งนั่งอยู่ ซึ่งผมก็กะว่าจะหลับ แต่คุณผู้ฟังครับ ในตอนนั้นเอง หลังจากที่รถออกมาได้ไม่นาน ผมก็กำลังจะเคลิ้ม แต่แล้วก็ปรากฏว่า ผมรู้สึกหนาว เหมือนกับว่าคุณน้าคนขับ แกเปิดแอร์จนติดลบ แล้วผมก็รู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ตอนนั้นผมก็พยายามทน แต่ก็นั่นเลยครับ สิ่งที่ผมจำได้ก็คือ ในคืนวันนั้น หลังจากที่รถตู้พ้นตัวเมืองออกมา เข้าสู่บริเวณถนนเลี่ยงเมือง คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ผมรู้สึกเหมือนกับว่ามีเข็ม เป็นพวกเข็มหมุดเข็มเย็บผ้า ทิ่มแทงอยู่ในท้องเต็มไปหมด เหมือนกับว่าผมกินเข็มเข้าไป แล้วกระเพาะกำลังย่อย ทิ่มแทงไปทั่วหลอดอาหาร ซึ่งมันทั้งแสบ ทั้งทรมานมากในชั่วพริบตา จนทำให้ผมร้องลั่น เอามือมากุมท้อง แล้วก็รู้สึกอยากที่จะอาเจียนออกมา และเมื่อรู้สึกแบบนั้น ผมเลยเอามือลอง เพราะไม่อยากให้เลอะรถของเขา แล้วสิ่งที่อาเจียนออกมาก็คือ มันมีแต่ลิ่มเลือด เป็นเลือดข้นๆเต็มไปหมด ออกมาพร้อมกับชิ้นเนื้อสีดำ ทำให้ในตอนนั้น แม้พี่หัวหน้าคณะจะอยู่อีกคัน แต่คนอื่นที่นั่งมาด้วย เขาก็บอกให้รถตู้จอด เพื่อที่จะดูอาการของผมก่อน หลังจากนั้น ผมได้เห็นว่าคุณน้าคนขับ พยายามเปิดไฟฉุกเฉิน แล้วก็ประคองรถจอดที่ข้างทาง และทันทีที่รถจอด ผมก็เลยรีบเดินลงไป เอาเลือดจากมือสาดทิ้งลงข้างถนน แล้วก็อ้วกออกมาอีกหลายครั้ง ก่อนจะลงไปนอนกองอยู่กับพื้น ซึ่งผมจำได้เลยครับ ว่ามันทรมานมากขนาดไหน ผมรู้สึกเหมือนจะตาย แล้วก็ทรมานอย่างเป็นที่สุด จากสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้น แม้ว่าผมจะจำไม่ค่อยได้ แต่ผมก็จำได้เลยว่า หลังจากนั้นผมมีอาการชัก จนพี่ๆต้องช่วยกันจับ แต่ผมก็ดิ้น แล้วก็กรีดออกมาเป็นเสียงผู้หญิง จนพี่ๆหลายคนเริ่มกระโดดหนี และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ในตอนนั้นเอง ภาพที่ผมจำได้เลยก็คือ ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีอายุประมาณ20ต้นๆเหมือนกัน ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนกำลังค่อยๆเดินเข้ามา โดยที่เดินข้ามถนนมาเลย แล้วภาพที่ผมเห็นก็คือ เขาเดินเข้ามาแบบไม่หลบรถ แล้วรถที่วิ่งผ่านไปมาก็ไม่เบรก แต่ทว่าก็กลับไม่มีใครชนผู้หญิงคนนั้นเลย เหมือนกับวิ่งทะลุผ่านไปแบบเฉยๆ ซึ่งมันเป็นภาพที่น่ากลัว แล้วก็น่าขนลุกอย่างเป็นที่สุด แล้วทันทีที่เขาเดินมาถึง ผมไม่อยากเชื่อเลยครับ มันกลับกลายเป็นว่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงที่ผมเคยรู้จัก แต่ไม่ได้เจอมานานมากแล้ว แล้วสิ่งที่เขาทำก็คือ เขาเอาเท้าขึ้นมาเหยียบหน้าอก เหมือนกับจะทำให้ผมตาย ก่อนจะลงมานั่งคร่อมตัว เอาหน้ามาจ่อกับหน้าของผม เหมือนให้ผมมองให้รู้ว่าเขาเป็นใคร แล้วสิ่งที่ผมรับไม่ได้ คิดถึงเมื่อไหร่ก็จิตตก ก็คือสิ่งที่เขาทำหลังจากนั้น ซึ่งสิ่งที่เขาทำก็คือ ซึ่งถึงตรงนี้ หากใครที่กำลังทานข้าวอยู่ ผมอาจจะแนะนำให้หยุดก่อน เพราะมันอาจจะน่าสะอิดสะเอียนจนเกินไป และสิ่งที่เขาทำครับ ผมได้เห็นผู้หญิงคนนั้น ถกกระโปรงขึ้นมาเหนือเอว แล้วก็ดึงเอาเด็กทารก ออกมาจากวางขาตัวเอง แล้วก็เอามายัดใส่ปากของผม จนผมสำลัก พยายามขย้อนแขนขาออกมา และคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมนั้น พี่ๆที่นั่งรถตู้มาด้วยกัน ไม่มีใครเห็นแบบที่ผมเห็นเลย จนในที่สุด วาระสุดท้ายของผมน่าจะมาถึง ผมหายใจไม่ออก เห็นแขนขาเด็กโผล่ออกมาจากปาก ก่อนจะตามมาด้วยเสียงร้องไห้ แล้วผมก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนจะตาย จนหน้าแม่กับยาย สิ่งที่เคยทำมาทั้งหมดในชีวิต ภาพมันได้ไหลย้อนกลับมาหมดเลย ทั้งความผิดชอบชั่วดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ผมได้เห็นบางอย่าง ที่ไม่อยากเชื่ออีกครั้งหนึ่ง และสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ผมได้เห็นยายของผม เดินมาจากทางที่พวกเราจะไป โดยที่ถือไม้มาอันหนึ่ง แล้วก็ง้างไม้ทำท่าเหมือนจะตีผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ตะโกนไล่เหมือนกับไล่สุนัข แล้วก็เอาไม้เคาะกับพื้นถนน แล้วหลังจากนั้นเองครับ ยายก็เอาเชือกผูกเปล ซึ่งเป็นเปลที่ยายใช้นอนประจำ ไปคล้องคอผู้หญิงคนนั้น จนเธอร้องกรีด แล้วยายก็ลากออกไป ไถลไปตามพื้นถนน แล้วก็เดินหายไปพร้อมกัน หลังจากเหตุการณ์นั้น ผมสะดุ้งเฮือกขึ้นมาเลยครับ ซึ่งพี่ๆเขาก็ตบหน้า พยายามเอายาดมให้ผมดม ถามว่าเป็นอะไร รถพยาบาลกำลังมา ซึ่งก็โชคดีที่ว่า มีรุ่นพี่คนหนึ่ง มีมือถือรุ่นแรกๆ เขาก็เลยโทรแจ้งรถพยาบาล บอกให้มาช่วยผม แต่ในตอนนั้น ผมรู้สึกว่าหายแล้ว ผมหายแล้วจริงๆ หายเป็นปลิดทิ้ง เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วอ้วกที่อ้วกออกมา ผมก็น่าจะแค่ละเมอ แล้วก็น่าจะแค่เมารถ คือมันไม่ใช่ลิ่มเลือด เป็นแค่อ้วกสีขาวๆ แล้วก็มีแค่เศษอาหาร ที่ผมกินมาจากงานเท่านั้น ตอนนั้นก็เลยยกเลิกรถพยาบาลไป แล้วก็กลับมานั่งรถตู้เหมือนเดิม คือผมงงมากเลยครับ ว่าผมเป็นอะไร แล้วสิ่งที่เห็นคือเรื่องจริงหรือไม่ แต่ก็ไม่มีวิธีพิสูจน์ ก็เลยได้แต่นั่งเงียบๆ จนกลับมาถึงห้องเท่านั้น จนเมื่อมาถึงตอนเช้ามืด สิ่งที่ผมตั้งใจก็คือ เมื่อมาถึงห้องปุ๊บ ผมจะรีบโทรหาแม่ทันที เพื่อจะขอโทษ แล้วก็ยืนยันว่า ผมยังรอดปลอดภัยกลับมา แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ผมกดโทร เพียงเท่านั้นเลยครับ สัญญาณดังเพียงแค่ตืดเดียว แม่ของผมก็รับทันที เหมือนกับว่าท่านรออยู่ แล้วก็ยังไม่นอนหลับไป และในตอนนั้นเองครับ ทันทีที่แม่รับ ยังไม่ทันที่ผมจะพูดขอโทษ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แม่ของผมพูดสวนมาทันที โดยที่พูดขึ้นมาว่า ยายมึงตายแล้วนะ เพราะเขาตามไปช่วยมึง แล้วมึงจะมางานศพวันไหน หรือถ้าจะไม่มา ก็แล้วแต่มึงเลย และก็นั่นนะครับ เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมรู้สึกช็อกมาก จนทำอะไรไม่ถูก พยายามถามซ้ำว่าจริงหรือไม่ แล้วก็เล่าทุกอย่างให้แม่ฟัง แล้วก็ถามกับแม่อีกว่า แล้วยายมาช่วยผมได้อย่างไร ยายนั่งรถตามมาตอนไหน แล้วสิ่งที่ผมเห็นตอนดึก คือยายจริงๆใช่หรือไม่ และสิ่งที่แม่บอกครับ แม่ได้บอกกับผมว่า สิ่งที่ผมเห็น คงเป็นยายจริงๆนั่นแหละ เพราะว่ายายแกตายไปตั้งแต่หัวค่ำแล้ว ผมร้องไห้ แล้วก็งงไปหมดแล้วครับ เลยขอให้แม่เล่าให้ฟังอย่างละเอียด แม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่า อันที่จริงแล้ว เมื่อเย็นวานนี้ ยายแกตัดสินใจ กินมื้อเย็นตั้งแต่บ่าย ซึ่งเป็นมื้อเย็นมื้อสุดท้ายของแก แล้วแกก็ตั้งใจปลงสังขาร เอาพวกบัญชีเงินฝากออกมาให้ พูดอะไรแปลกๆหลายอย่าง เหมือนกับว่าพยายามสั่งเสีย แล้วก็ขอให้ดูแลผมให้ดีแล้วแกก็ไปนั่งพิงที่หัวเตียง ที่แกชอบนั่งประจำ แล้วแกก็ไปเลย ใช่แล้วครับ แม่บอกกับผมว่า แกน่าจะยอมสิ้นใจ เพื่อจะได้ไปช่วยผม คือแกรักผมมาก ก็เลยยอมสละชีวิต เพื่อที่จะไปช่วยผม แล้วสิ่งที่ยายบอกแม่ไว้ก่อนตาย คือยายได้บอกอีกว่า คนที่จะเอาชีวิตของผม เขาได้ทำของใส่ผมเอาไว้ ว่าถ้าเข้ามาในจังหวัดนี้ หรือแต่งงานกับคนจังหวัดนี้ ก็จะขอทำให้ผม มีอันต้องเป็นไป และคนนั่นแหละครับ คนที่ทำของใส่ผมก็คือ แฟนเก่าของผมเอง ผมเคยมีแฟนอยู่ที่จังหวัดนี้ แต่ก็เลิกลากันมานานมากแล้ว ซึ่งเธอก็คือผู้หญิงคนที่ข้ามถนนมาหา ตรงเข้ามาทำร้ายผม แล้วผมบอกว่าคุณหน้าเป็นคนที่เคยรู้จัก ซึ่งเรื่องของเรื่องก็คือว่า ผมทิ้งเขามาได้ประมาณ2 ปี แล้วก็ไม่เคยกลับไปหาอีกเลย ด้วยเหตุผลอะไรหลายๆอย่าง แบบที่ผมหนีมาเฉยๆ โดยที่ไม่ได้บอกเธอ แล้วผมก็ได้รู้ความจริงว่า หลังจากนั้น หลังจากที่ผมหนีออกมา เธอตั้งครรภ์กับผมได้หลายสัปดาห์ ก็เลยเกิดอาการซึมเศร้า โดยที่ผมไม่รู้มาก่อน เธอก็เลยจบชีวิตตัวเอง โดยที่ทำของเอาไว้ก่อนตาย ซึ่งอาจจะทำร่วมกับหมอผี หรือว่าพ่อของเธอ ที่เอาน้ำมาให้ผมดื่ม ด้วยความแค้น แล้วก็อยากจะเอาชีวิตของผมไป แล้วด้วยความที่ยายรับรู้ได้ ก็เลยไม่อยากให้ผมไป ผมไม่เคยรู้เลยครับ ว่าแฟนเก่าของผมตั้งท้อง แล้วก็มีลูกของผมอยู่ ตอนที่ผมหนีออกมา แต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว นอกจากอยู่กับความเสียใจ ซึ่งถึงทุกวันนี้ ในปัจจุบัน ผมก็เอากระดูกยายมาคล้องคอ ส่วนแม่ของผม แกก็กำลังป่วยหนัก อาจจะไม่พ้นสิ้นปีนี้ หรือว่ากลางปีหน้า แล้วผมก็ตั้งใจว่า ผมจะเอากระดูกของแม่ มาคล้องคอคู่กับยาย